สวัสดีครับผมแม่พี่น้องเมื่อนี้มาพบมาพอกับบ่าวติ๊กห้วยแก้วคนเดิมเนาะครับ วันนี้บ่าวติ๊กจะพามาดูการทำน้ำส้มควันไม้สูตรไม้สะเดาครับผม สูตรเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ tik@tik น้ำส้มควันไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม เมื่อนี้มาพบมาพอกันที่เก่าครับ เมื่อนี้จะมาสาธิตการทำ น้ำส้มควันไม้สูตรไม้สะเดาครับผม มาดูกันครับผม นี่คือไม้สะเดาครับผม มาครับพี่น้อง ไม้สะเดาครับผม นี่คือมีใบด้วยครับทำไปก็มี มีใบสะเดามาคุมด้วยนะครับผมเห็นไหมครับพี่น้อง อันนี้ก็คือไม้สะเดา ที่ ตัดมาครับจากธรรมชาติครับผม เห็นไหมครับพี่น้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม กำจัดเพลี้ย ไฟเพลี้ยกระโดดนะครับผมได้ดีทีเดียวเลยครับผม นะพี่น้อง กำจัดหนอน แมลงศัตรูพืชนะครับผม ได้ดีทีเดียวครับผม พี่น้องเห็นไหมครับ อันนี้คือการที่ก็คือให้พี่น้องได้ดูว่าเออนี่คือไม้สะเดาแท้นะครับเนาะ พี่น้องก็คงสิหูจักไม้สะเดาอยู่มั้งครับเนาะ แล้วก็ผมก็ได้ ใช้ ใบสะเดามาคลุมข้างบนให้รอบ ให้รอบเตาครับผม ก่อนที่จะเผานะครับนะเห็นไหมพี่น้อง ไม้สะเดาผมคลุมหมดเลยแต่อันนี้ผมไม่ได้คลุมก็คือให้ ให้พี่ให้น้องหรือว่าให้แฟนเพจ หรือว่าที่ติดตามผลงานการทำน้ำส้มควันไม้นะครับ ว่า เราได้ทำจริงไม่ได้ หลอกลวงพี่น้องนะครับเนาะ อย่าให้หัวว่าเออ ไม้สะเดามันสามารถกำจัดแมลงได้จริงครับผม นี่ไม้สะเดาจริงครับผมให้ดูพี่น้องนะ แล้วก็ใบ ใบสะเดามาคลุมข้างบน แล้วก็จากนี้เราก็จะเอาดินถมนะครับดินกบ กบแล้วเราจะได้ต่อท่อกันนะครับผม เวลาช่วงต่อท่อผมจะถ่ายทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับ คือตอนนี้ผมให้ดูการ ทำเบื้องต้นก่อนนะครับผม ไม้สะเดาครับผมสูตรไม้สะเดานะครับเนาะพี่น้องเนาะ งามไปกันพี่น้อง ไม้สะเดาแท้นะครับผม ผม ติดตามผลงานเลยนะครับ ขอฝากขอแนะนำตัวเลยนะครับพี่น้องเอ้ย น้ำส้มควันไม้ tik@tik ร้อยเปอร์เซ็นต์สูตรไม้สะเดาด้วยนะครับผม เห็นไหมพี่น้อง งามครับพี่น้องเอ้ยไม้สะเดา เอาไว้ กำจัดแมลง ฉีดต้นไม้ พืชผักสวนครัวได้หมดครับผม นะพี่น้อง นี่คือไม้สะเดาล้วนๆนะครับผมพี่น้อง เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมก็มีจัดจำหน่ายแล้วนะครับผมน้ำส้มควันไม้ สนใจ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก แปด เจ็ด สาม เก้า เก้า นะครับ ไม้สะเดาล้วนๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยครับพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมจะพามาดูการต่อท่อนะครับผม ที่ต่อแล้วนะครับ ต่อน้ำส้มควันไม้สูตรไม้สะเดาครับผม นะพี่น้องผมต่อสองท่อเลยครับพี่น้อง แต่ควันมันจะออกมาเสร็จแล้วพี่น้องเห็นไหมครับ เวลาเราเผาเสร็จควันก็จะออกมาครับผม เอาแบบคร่าวๆนะครับ นี่ครับผม ควันก็จะหยดปกๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมพี่น้อง นี่สังกะสีแล้วก็ปกไว้เผื่อฝนตกเนาะเนาะ น้ำจะหยดปอกๆอย่างนี้นะครับพี่น้องเห็นไหมครับพี่น้อง หยดปกปกปกลงในถังเขามีถังรองไว้ข้างล่างนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เห็นไหมครับ วันหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณถ้าสองท่อนี่จะได้อยู่ประมาณวันละยี่สิบลิตรได้ครับผม ต่อวันครับผมพี่น้อง ลองมาดูนะครับผมจะมีควันขึ้นมาแบบนี้นะ เห็นไหม นี่ก็ปล่อยให้ควันบ้างถ้าไม่ควันก็ เดี๋ยว จะดับนะครับอาจจะดับได้นะครับพี่น้อง นี่ให้ดูแบบขาวๆด้วยพี่น้องด้วย ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ